สวัสดี user นะครับสวัสดี user เลยนะครับผมโอเค มา ไม่เป็นไรมา ลาลา โอเคเล่น PB กันต่อ โอเค พร้อมปะ เข้าเกมมาเลย เล่นอะไรวะอ้าว มาเล่นคิด วานเล่นเยอะ คิดอยู่ไหน คลังแสง ไปที่ตัวละครผมครับผมจะใช้ตัวละครเป็นผู้หญิง ตั้งไม่มีเติม ใช้ตัวเบียดเบียด นี่ ลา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  ลองเข้าไปเล่นบ้างดูดิว่ามันจะเขาเก่งหรือเปล่าอันนี้ก็ผมก็ลองนะครับ ผมก็ลองแบบ ลองมา stream ดู เห็นก็ stream บ่อยแหละเพราะว่าไม่ใช่เด็กผมจะลองแบบ stream อย่างนี้ดูเพราะว่า จะลองดูว่าเน็ตโอเคไหมภาพโอเคไหมอะไรมานี้ลองดูครับก็ผมเพิ่งไปทำไอ้ฉากมาแหละก็ลองทำดู ส่วนเรื่องแบบเขียนเนี้ยเขียนได้นะ เดี๋ยวจะลองเล่นดูกับสักตาหนึ่งเพราะว่าเพิ่งปรับอะไรมาใหม่
Red team win.
อ้าว นาละอะไรวะ อะไรวะเดี๋ยว จบละ อัปเดตจบละ อะไรวะ ไม่ได้เล่นอะไรเลย มา15โอ้15หนีผมหมดหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่เอา ไหนวะ เป็นเติมแม่งละ จะได้เล่นไหมวันนี้ เซิร์ฟ เอาเซิร์ฟ2อะ ไม่แน่นนั่นแหละไปเลยเข้าแล้วจังหวะนี้รีบเข้าเลย <coughs> โอ้ยอากาศกรุงเทพก็อย่างเงี้ยแหละ โอ้ยเล่นมีดไม่เอา นานๆทีจะเล่นบีบีครับนานๆนานๆทีผมจะเล่นบีบีสักที อ่ะลองลักกี้วิวดู มา อ่ะ มีฝั่งแดงครับพี่ ซื้อฝั่งแดงมาก็ให้กูอยู่ฝั่งน้ำเงินเลยพี่ โอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มีใครเล่นด้วยเลย เออเลยลักกี้ นี่เดี๋ยวชกมวย นี่ซีซี ฝั่งนี้ผมดูหน้าท่าก็ชนะ แต่ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยมันเพราะว่าผมว่าไม่ได้เล่นนานแล้วแหละ ไม่ได้เล่นนานแล้วฝีมือผมตก ฝีมือมันแบบมันคงจะแบบอยากให้พัฒนานะแต่มัน จะยศดอกก็ไม่ได้ยศดอก
All right, let's move out.
บุกเลยบุกเลย อยู่ไหนอยู่ไหนครับพี่อยู่ไหน ถ้าแหลกก็ขออภัยด้วยนะครับผมมันอาจจะกระตุกนิดนึง อ๋อจะเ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 อโอ้ย แหม ถ้าแหลกต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่ามัน น่าจะเป็นที่ตัวโปรแกรมอะนะเพราะว่าผมไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ อยู่ไหนอยู่ไหนออกมาออกมามอบออกมามอบ เป็นไรวะ ผมว่าน่าจะเป็นที่โปรแกรมมากกว่า ไม่น่าจะเป็นเรื่องของผมนะของผมลื่นเลย โอ้ ฮ่า
Headshot.
นี่เอออยู่ไหนอยู่ไหนโอ้อยู่ไหนโอ้ อะไรแหว โอ้ไม่ได้สักตัวเลยเว้ย เดี๋ยวลองใช้นะอันนี้ลองเทปแรกเพราะผมใช้โปรแกรมอื่นโปรแกรมที่ไม่ใช่ของไอ้ที่ผมใช้มาก่อน นายบอกว่ายิงก่อนยิงเอ้ยยังไม่โดนเลย
Headshot. Double kill.
โอ้โอ้มีแหลกตอนท้ายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอเดี๋ยวโปรแกรมนี้เพิ่ง ลองใช้ โอ้ จะยิงก็ไม่ได้ยิงเว้ยเฮ้ย มาไงมาไงมาไง ความตายตายไม่ตายเออให้มันรู้ไปดิ เอาดิไอ้นี่ชอบเข้าขวา
Double kill.
โอ้โดนหลังเลย
Headshot. Double kill.
เอ้ยได้เว้ย เอ้ยกลัวตายกลัวตายครับพี่กลัวตายครับพี่ โอ้
Triple kill.
โอ้โดนหัวแตก โอ้ยมึงจะเล็งหัวไปที่ไหน โอ้ยหัวแม่นจังเลยเว้ยพวกนี้ เดี๋ยวขนาดใส่ๆเงี้ยแล้วมันจะกระตุกป่ะ เห็นนะ ก็ปินไล่เล่า
Double kill.
ไอ้เนี่ยชอบยิงหัวไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยชอบยิงหัวไอ้เนี่ยขอหัวก่อน ลงล่างเข้าบน นี่คือสูตรรู้จักว่าโอ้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 ตรงนี้ตรงนี้
Headshot.
อ้าย
Red team win.
เกือบตายเว้ยว้าย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ไปกันเถอะ มา ไม่เงยเกมเหล็ก